สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใน time stamp ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใน description นะคะ กดนาทีได้เลยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ต้องมีการชี้แจงก่อนเริ่มคลิปเป็นประจำนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมค่ะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันทำนายภาพรวมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะ กดได้เลยนะคะ เรียกว่า playback speed นะคะ หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นกดขึ้นได้เลยนะคะ หรืออยากปรับให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลย แต่ถ้าต้องการที่จะฟังแบบ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed นะ ก็ฟังต่อเนื่องไปได้ยาวๆเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 หรือ 2025 นะคะสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังแบบทำนายคร่าวๆนะคะ โดยภาพรวมภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในดวงครึ่งปีหลังนะคะ 2568 เป็นอย่างไรบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ไปรับฟังรับชม กิ่งฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างได้ description นะคะ สามารถไปดูราศีของคุณได้เลย แต่ถ้าใครอยากดูดวงรายเดือนให้ฟังคลิปนี้ก่อนต่อเนื่องได้เลยก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดู ถ้าในกรณียังใครยังไม่ได้ดูดวงครึ่งปีหลังก็ค่อยไปดูทีหลังแล้วกันนะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ fulfillment insight โอเคทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมเนาะThe High Priestess Ace of Pentacles Knight of Swords Ten of Cups Six of Wands Eight of Pentacles The Hangman Five of Cups Eight of Swords Six of Swords The Death and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Eight of Cups โอเค พลังงานโดยภาพรวมก่อนนะคะ ราศีกันย์เนี่ยช่วงในเดือนกรกฎาคมเนี่ยกิ่งฟ้ามองเป็นเดือนที่คุณจะต้องทำงานเยอะทำงานหนักหรือว่าประหนึ่งงานลาดงานหลวงฉันต้องจัดการเยอะสิ่ง everything jingle bell นะคะบางคนบอกว่าในหนึ่งอาชีพทำหลากหลายอย่างมากๆประหนึ่งทำเกินหน้าที่ก็มีนะคะบางคนอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริมหรือมี plan ที่จะอยากมีอาชีพเพิ่มหรือมี plan ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานหรือว่าคิดเอาไว้ในหัวว่าฉันอยากออกจากตรงนี้ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนั้นเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าจะบอกหนึ่งอย่างว่าถึงแม้งานคุณอาจจะมีงานล้นหรือว่ามีหลากหลายอย่างที่ต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือการเรียนหรือเรื่องชีวิตส่วนตัวก็ตามแต่คุณเองจะมีคนอยู่แบบช่วยเหลือเราเสมอค่ะหรือให้กำลังใจหรือให้ข้อคิดเราหรือว่าอยู่เคียงข้างเราเสมอฉะนั้นดวงของคุณยังมีคน back up คุณดีมากๆนะคะในเรื่องสติและปัญญาความคิดของคุณจะค่อนข้างดีมากๆช่วงนี้เราบอกความจำจะดีหรือไม่เช่นนั้นแปลว่าอะไรสติปัญญาไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการทำงานของคุณจะสมองโลดแล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเหมือนสมองลื่นปลื้ดอะคิดอะไรก็แบบปิ้งปังไอเดียหรือว่าสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยตัวของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าเก่งละกันต้องพูดแบบนี้นะแล้วก็ช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตามากๆเลยนะคะช่วงนี้ถ้าใครขยันหมั่นเพียรจริงเงินมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตมาจากความสามารถจากความเพียรพยายามจากความตั้งใจค่อนข้างสูงมากๆนะคะ แต่จะบอกว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆเก่าๆที่ต้องกลับมาแก้ไข แต่บางคนอาจจะบอกว่ามีคนเดิมๆคนเก่าๆได้กลับมาพูดคุยกันแต่ฉันไม่อยากคุยเลยบางคนนะบางคน <laughs> เอาเป็นว่าเราอยากคุยกับใครก็คุยไม่อยากคุยก็แค่หลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยเท่านั้นเองนะคะแต่ไพ่ขึ้นหนึ่งอย่างนะมันขึ้นว่าคุณกำลังเดินออกจากอะไรบางอย่างหรือเดินจากอะไรบางอย่างที่รู้สึกมันไม่ใช่ไพ่มันขึ้นมาประหนึ่งว่าจบจากสิ่งเดิมแล้วแบบเหมือนตายจากสิ่งเดิมแล้วเกิดใหม่หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่เป็นดวงของการริเริ่มหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่างชัดเจนมากๆนะคะแต่ช่วงนี้คุณดูมีออร่าประหนึ่งดูสวยดูหล่อหรืออาจจะแบบว่ามีเกณฑ์ที่จะไปทำเสริมสวยเสริมหล่อทำหัตถการหรือว่าดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองหรือมีเป้าหมายที่เราต้องบรรลุเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองก็ได้แต่คุณดูมีออร่าค่ะช่วงนี้ดูเปล่งประกายมากๆเป็นพิเศษค่ะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Hermit Three of Pentacles Five of Swords Queen of Wands Four of Swords Queen of Swords โอเค พลังงานในเรื่องของการทำงานของคุณช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่าคุณน่าจะทำงานเยอะจริงๆแหละนะคะ แต่มันเหมือนงานมันก็จะไปปะกับเรื่องเงินก็คือเงินมันก็จะดีตามแต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยดูเรื่องเงินให้อีกทีนึงแต่ไองานเนี่ยจะบอกว่างานมันเข้ามามือเป็นระวิงเหมือนกันนะคะ แต่บางคนทำงานฟรีแลนซ์งานเยอะเงินเยอะมันก็ดีเนาะแต่บางคนอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้เงินโบนัสได้เงินพิเศษ มันก็จะได้มันมาจากการที่เราตั้งใจทำงานนั่นแหละช่วงนี้คุณเองอาจจะมีการศึกษา มีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเนื้องานเพิ่มขึ้น หรือว่ามันมีเหตุที่เราแบบได้การเรียนรู้ในเรื่องเนื้องานมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าประสบการณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ยมันสอนเราเยอะมากในเดือนนี้นะคะ แต่ไพ่มันก็จะมีขึ้นเตือนว่าบางทีบางอย่างเนี่ยเราอาจจะบอกว่าผิดหวังเสียใจรู้สึกทำไม่ได้รู้สึกเฟลไม่เป็นไรนะคะกิ่งฟ้าบอกเสมอว่า จงเดินหน้าต่อทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ความพยายามถ้าเราพยายามอ่ะมันไม่ทำร้ายใครหรอกค่ะบางสิ่งบางอย่างบางทีมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะใช่สำหรับเราหรือบางสิ่งบางอย่างมันมาเพื่อให้เราเรียนรู้มาให้เราได้แก้ไข ได้แบบว่า ได้มีภูมิต้านทานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องท้าทายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานค่อนข้างชัดเจนเข้ามานะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นความท้าทายมีเรื่อง challenge ในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานหรือการดีลกับผู้คนต่างๆก็เป็นได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าคุณทำงานอะไรก็ตามแต่ถึงแม้คุณจะมีคน back up คอยให้กำลังใจเราแต่สุดท้ายเราต้องลุยเดี่ยวลุยแล้วจะสำเร็จลุยแล้วจะได้รับชัยชนะลุยแล้วจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีจากร้ายกลับกลายเป็นดีจากตัวคุณเองนั่นแหละในกรณีบางคนคิดจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานคุณเปลี่ยนได้นะแต่แค่ว่าช่วงนี้ไพ่มันขึ้น2กรณีถ้าเปลี่ยนไปแล้วกำลังจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะมันมีเหตุที่เราจะแบบย้ายงานอยู่แล้วเป็นทุนเดิมคุณอาจจะต้องย้ายงานแหละแต่สิ่งที่เราเป็นอ่ะมันเหมือนมันสิ่งที่ทิ้งตัวตนตัวเองไม่ได้อย่างเช่นเราอาจจะเก่งด้านคอมพิวเตอร์ที่ใหม่เราก็ต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์นะคะเราจะไปแบบเป็นศิลปะอย่างนี้มันไม่ได้มันแหวกแนวไม่ใช่มันต้องมีอะไรบางอย่างที่คล้ายเดิมคล้ายเก่าแต่แค่อาจจะย้ายสถานที่ทำงานอีกมุมหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าคุณไปไหนไม่ได้ก็คือทำงานที่เดิมหรือว่าเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเฉยๆหรือว่าทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแต่แค่ว่ามันอาจจะมี งานที่มันท้าทายเข้ามาอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานนะคะก็วางแผนดีๆละกันนะคะไม่ใช่ว่าออกเลยแต่ไม่มีงานรองรับไม่ได้นะคะเราต้องหางานรองรับด้วยนะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวล่องลอยหางานไม่ได้แล้วก็ช่วงนี้คุณจะมีเซนส์มากยิ่งขึ้นในการมองคนออกว่าใครดีกับเราใครจริงใจกับเราใครที่แบบเขาเรียกว่าทำงานแล้วเรารู้สึกทำงานแล้วมีความสุขกับคนไหนที่เรารู้สึกทำงานแล้วอึดอัดใจเหลือเกินช่วงนี้เราจะเห็นธาตุแท้ของคุณมากยิ่งขึ้นหรือเราจะสัมผัสได้มากยิ่งขึ้นนะคะว่าใครจริงใจใครดีกับเราหรือใครไม่ดีกับเราแต่ในเวลาเดียวกันกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครถ้าคุณไม่ดีกับใครคนคนนั้นเขาก็จะรู้นั่นเองนะคะทำยังไงได้แบบนั้นนะพึงระวังตรงนี้เอาไว้เสมอแล้วก็เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์ต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นช่วงนี้จะดวงขึ้นมากๆแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารการเดินทางเยอะจะค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องหนึ่งนะคะที่กิ่งฟ้าขอเตือนก็คือในเรื่องการทำงานนะคะคือให้คิดก่อนพูดแล้วก็ ระวังในเรื่องการกระทำบางทีบางคนเนี่ยมีการทะเลาะกันจริงๆแต่สีหน้าเราออกไปแล้วอะ <laughs> พยายามควบคุมสีหน้าและเรื่องอารมณ์นิดนึงละกันนะคะในช่วงนี้นะคะเพราะไพ่มันขึ้นว่าคุณเหมือนแบบมันไม่ผิดหรอกการที่เราจริงใจกับความรู้สึกของเราอะค่ะแต่บางสิ่งบางอย่างต้องดูความเหมาะสมด้วยแล้วก็ดูว่าผลจะตามมาในอนาคตต่อตัวเรามันเป็นอย่างไรด้วยบางทีเราจริงใจไปแต่ผลกระทบมันตามมาหลายเท่า คุ้มหรือเปล่าคิดดูก่อนนะคะแต่ถ้าเราใช้สติในการแก้ไขกิ่งฟ้าเชื่อว่ามันช่วยเหลือได้นะคะแล้วช่วงนี้กิ่งฟ้าก็มองว่าไพ่เขาอยากจะเตือนคุณว่าอย่าไว้ใจทุกคนให้มากการที่เรามีเพื่อนในที่ทำงานมันก็โอเคแต่ไม่ใช่ว่าเราไว้ใจได้ทุกคนนะคะพึงระวังเอาไว้คือหมายถึงว่ามีสเปซในความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานให้มากขึ้นหมายถึงว่าไม่ต้องไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังดินทาว่าร้ายอะไรต่างๆระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่เขาขึ้นเตือนว่าอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้ฉะนั้นทุกอย่างต้องพึงระวังเอาไว้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งใบสำหรับเรื่องการทำงานช่วงนี้คุณจะมีคนรักคนเมตตาคนเอ็นดูคุณดีจริงๆกิ่งฟ้าถึงบอกว่าคุณมีคน support มี supporter ที่ดีมีคน back up ที่ดีนั่นเองนะคะหรือว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องเมตตาคนให้มากขึ้นก็ได้ในเรื่องการทำงานบางทีเราทำงานแล้วแบบคนนี้เราไม่ชอบเลยอะแต่มันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยฉะนั้นพยายามใส่ความเมตตาจิตให้กับใครสักคนเข้าไปละกันกับคนที่เรารู้สึกไม่อยากจะเมตตาเลยแต่พยายามนิดนึงละกันนะคะมันจะดีต่อตัวคุณเองค่ะเราจะไม่ทุกข์ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องการเรียนการศึกษาเรามาดูเรื่องการเรียนการศึกษาโอ้ไพ่ขึ้นดีนะขอเปิดแค่2ใบพอการเรียนถ้าใครจะไปเรียนต่อต่างประเทศเรียนเสริมเรียนเพิ่มเรียนต่อเรื่องภาษาต่างๆได้หมดเลยนะคะหรือใครกำลังเรียนกำลังศึกษาหรือคิดจะเรียนต่อหรือเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจเรียนเป็นงานอดิเรกต่างๆดีเลิศประเสริฐศรีหมดจ้ะนะคะคำโบราณมากดีเลิศประเสริฐศรีดีเลิศมากจ้ะ <laughs> นะคะฉะนั้นปังมากค่ะเรื่องการเรียนดวงขึ้นมากนะคะ เรามาดูสำหรับเรื่องการเงินค่ะการเงินเป็นยังไงบ้าง The Fool The Strength King of Swords Three of Swords Nine of Swords Two of Pentacles Two of Swords The Lovers เรื่องการเงินของคุณเนี่ยจะบอกว่าใช้เงินเก่งนะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะอันนี้คือแจ้งเตือนไว้เลยว่าเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่คุณใช้เงินเก่งเก่งเหมือนไม่เหมือนแบบอยากใช้นู่นอยากใช้นี่กิเลสเยอะหรือมันมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายออกไปนะคะถ้ามันเป็นเรื่องจำเป็นใช้จ่ายไปเถอะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่จำเป็นเราดูดวงเพื่ออะไรคะไม่ใช่เอาไปกลัวเราดูดวงเพื่อเอาไว้เป็น guideline แนวทางระวังตัวเองถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงเราต้องวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีขึ้นกว่านี้ฉะนั้นชาวราศีกันย์เดือนกรกฎาคมคุณใช้เงินเก่งฉะนั้นวางแผนในเรื่องการใช้ตังค์ดีๆหรือว่ายั้งคิดนิดนึงว่าสิ่งนี้จำเป็นหรือไม่สิ่งนี้จำเป็นต้องซื้อไหมไม่จำเป็นเก็บเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะหมดไปกับสิ่งที่มันไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่อาจจะพูดตรงๆนะคะ แต่เรื่องการเงินของคุณนะคะคุณก็หามาได้เรื่อยๆแหละมันเหมือนมีความมั่นคงในตัวของมันอยู่แล้วแต่บางท่านอาจจะแปลว่าอาจจะมีเหตุที่ต้องเสียตังไปกับงานมงคลก็ได้ของตัวเองบางคนอาจจะบอกว่ามี plan ที่จะแต่งงานหรือว่ามันอาจจะมีงานปาร์ตี้สังสรรค์ที่ฉันต้องออกตังอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้หมดเลยอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะแล้วก็บางท่านอาจจะได้เงินมาจากคนรักหรือว่ามีเหตุได้เงินมาจากผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะแต่โดยภาพรวมก็คือการเงินของคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆแหละแต่แค่ใช้เงินเก่ง <laughs> สำหรับ ความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Wheel of Fortune Seven of Swords Knight of Pentacles Page of Wands จริงๆถามว่ามีคนเข้ามาไหมถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นกิ่งฟ้าก็มองว่ามีเข้ามามากกว่า1คนนะคะแล้วก็แต่มันต้องเจอจากการเดินทางเจอจากการที่เข้าสังคมนะคะประมาณนี้เลย เป็นชาวต่างชาติได้คนต่างที่ต่างถิ่นคนต่างศาสนาได้หรือคนไทยกันเองก็ได้มันจะมีเข้ามาค่ะแต่ไพ่ยังขึ้นว่า ต้องดูไปเรื่อยๆเพราะว่ามันอาจจะเข้ามามากกว่า1คนหรือว่าเข้าสมมติบางคนเข้ามาคนเดียวแต่เหมือนเรายังมี choice ที่รู้สึกว่าขอดูต่อไปเรื่อยๆก่อนอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นมันอาจจะมีคนเข้ามาคุยอยู่นะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องดูกันไปนานๆมากกว่านะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนกับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นไหม ไพ่มันขึ้นว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่แหละมันเหมือนมีโอกาสชัดเจนขึ้นในอนาคตไพ่ขึ้นดีนะแต่ไพ่มันยังขึ้นการรอคอยหรือว่ายังไม่สามารถเปิดเผยมาได้ทั้งหมดหรือว่า เป็นเหมือนการสะสมประสบการณ์ชั่วโมงบินในการคุยกันว่าเอ๊ะคนนี้จริงใช่ไหมคนนี้ใช่ใช่ไหมเขาชอบเราจริงใช่ไหมหรือว่าเราชอบเขาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นความถามเอะอะอยู่เป็นช่วงของคำว่า จีบกันอยู่มันก็จะเป็นช่วงของการสนุกสนานละช่วงนี้นะคะกำลังคุยกันต่อไปนั่นแหละแต่ยังคงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่อนาคตสามารถชัดเจนได้ถ้าเป็นคนที่คุยกันถูกคอจริงๆสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่ค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีแฟนหรือมีคู่ไพ่ขึ้นว่าไปได้เรื่อยๆถือว่าดีนะความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอะถือว่าดีค่ะถือว่าใช้ได้เรียกว่าไม่มีอะไรต้องทำนายเยอะคือคนที่มีแฟนเดือนนี้ราบรื่นดีค่ะเข้าใจกันดีนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะระวังเรื่องความหึงหวงความระแวงหรือการคิดเยอะคิดมากนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างกิ่งฟ้าเข้าใจเซนส์ของเราหรืออะไรบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เปลี่ยนแปลงทางความรู้สึกไปหรือเปล่าทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฉะนั้นเราบอกว่าจริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นการหย่าร้างกันแต่ไพ่มันขึ้นว่าบางทีเหนื่อยกับความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องปรับตัวกันอยู่เรื่อยๆบางคนอาจจะคบกันมาระยะเวลาหนึ่งหรือนานแล้วก็ตามแต่คนเรามันต้องปรับต้องจูนกันอยู่ตลอดเวลาแหละฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ระวังเรื่องความหึงหวงหรือว่าการคิดไปเองมีอะไรคุยกันดีๆมีอะไรจับเข่าหรือพูดคุยกันเปิดอกเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองถ้าไม่คุยกันเลยปัญหาตามมาแน่นอนนะคะเรื่องสุขภาพเนี่ย ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของ อันนี้เราโตๆกันแล้วนะเรื่องเพศสัมพันธ์ต่างๆเรื่องความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยแบบอะไรที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อ ทางด้านเพศสัมพันธ์ระวังนิดหนึ่งป้องกันนะคะหรือว่าถ้าผู้หญิงก็ไปตรวจภายในหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จริงๆผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละทั้งคู่แหละ นะคะเพราะไพ่มันขึ้นระวังโรคที่มันอยู่ภายในแต่มันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์เสมอไปมันอาจจะเป็นการมีโรคอะไรบางอย่างที่มันติดต่อได้นะคะหรือระวังพวกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดต่างๆนะคะหรือว่าโรคที่มันอยู่ภายในหรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นซีสต์เป็นอะไรที่ต้องไปตัดออกอะไรเงี้ยค่ะเพราะไพ่มันขึ้นกับความมืดความดำอะไรเงี้ยมันเหมือนมันอยู่ภายข้างในอ่ะที่กิ่งฟ้าคงไม่ทำนายมากกว่านี้นะคะเอาเป็นว่า รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพประจำปีหน่อยละกันนะคะอ่ะแล้วก็ สำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับคนที่มีพระคุณหรือพระในบ้านก่อนนะคะอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรานะคะก็อย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยแต่ต้องทำเท่าที่เราไหวแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุม บุพการีหรือคนที่มีพระคุณที่ดีกับคนที่ไม่โอเคฉะนั้นกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวกิ่งฟ้าเข้าใจแต่แค่ว่ากิ่งฟ้าไม่น่าที่บอกว่าถ้าใครดีกับเราอย่าลืมดีกลับกับพวกเขาด้วยละกัน นะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำบุญนะทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เราแต่กิ่งฟ้าแค่จะเปิดเพิ่มให้เฉยๆว่าเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วดีนะคะไพ่ขึ้นทำเกี่ยวกับเรื่องบ้านพักคนชราแต่จริงๆสำคัญที่สุดคือทำบุญกับคนที่มีพระคุณที่อายุมากกว่าเราถ้าขึ้นอย่างนี้จริงๆกิ่งฟ้าจะแนะนำให้เป็นพ่อแม่เนาะแต่ก็แล้วแต่แต่ละคนเจอไม่เหมือนกันเนาะเป็นว่าพ่อแม่หรือว่าตายายหรือว่าใครที่เป็นคนที่สูงอายุอะค่ะทำบุญกับบ้านพักคนชราผู้ป่วยติดเตียงขอโทษค่ะผู้ป่วยติดเตียงที่อายุมากๆก็ได้แต่จริงๆไม่ควรจะเลือกเนาะอายุมากอายุน้อยแต่ไพ่แค่ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องคนที่อายุมากกว่าเท่านั้นเองนะคะโอเคขอโทษค่ะแล้วก็สำหรับเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 2-6 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีกันย์ใครทำคนนั้นก็ได้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะอะไรที่ไพ่เตือนก็แค่ระมัดระวังไม่ต้องไปกลัวมันนะคะเราเองดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แต่ถ้าดีอยู่แล้วไม่ต้องไปหลงระเริงกับมันเก็บเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะมีความสุขมากค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูดวงครึ่งปีหลังนะคะที่เป็น Special Clip ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องได้ดูกันนะคะก็จะเป็นภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือครั้งสำคัญของคุณในดวงครึ่งปีหลัง 2568 หรือ 2025 นะคะ ก็เป็นคลิปที่เห็นหน้ากิ่งฟ้านะกิ่งฟ้าทำเอาไว้สำหรับ 12 ราศีเลยก็สามารถไปคลิกลิงก์ใต้ description ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ได้เลยนะคะไปดูราศีของคุณได้ตามสะดวกเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนคลิปของวันนี้นะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ